Talk to you by Kru JOJO Talk. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kru JOJO Talk Podcast นะครับ สำหรับ เอ่อ พอดแคสต์นี้นะครับ ขออู้เป็นกำเมืองนะครับ เอ่อ หัวข้อที่เราจะมา อู้กันเนาะนะครับ ที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ คือเรื่องของแกงฮังเล นะครับ แกงฮังเลนะครับ เกิดอย่างขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้หลายๆสำนักข่าวก็แชร์ข่าวกันเกี่ยวกับแกงฮังเลนะครับ ก็ไปดูหัวข้อข่าวเนาะ ก็เปิ้นก็บอกว่าแกงไตปลาหลุดที่หนึ่งเมนูยอดแย่โลกแล้ว แต่แกงฮังเลรั้งท็อปห้าแทน เออนะฮะ ก็ก่อนหน้านั้นก็ เขาก็ได้หันข่าวอยู่เกี่ยวกับเรื่องของแกงไตปลานะ แต่ว่า ก็คิดว่าเออคนเฮามันมักมันชอบมันเหมือนกันเนาะนะครับ เพราะว่า มันเป็นกินเอ้ยอะอย่างเอ้ยนะครับ ก็บ่ได้สนใจอย่างนักก็คิดว่าเออความชอบคนเราไม่เหมือนกัน แต่พอเป็นแกงฮังเลปุ๊บ เอ๊ะ อันนี้มันแกงที่เฮามักนี่ นะครับ มันเป็นอย่างไปโผล่อยู่ที่อันท็อปห้าบะลำได้ใดเนาะ ก็เลยไป เสาะข่าว ก็เลยไปดูข่าว ไปดูเนื้อในข่าวว่ามันเป็นเพราะอะไรอย่างนะครับ ก็เลยมารู้ว่า เออ มันมีแรงกิ้งของเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งที่ชื่อว่า Taste Atlas นะครับ Taste Atlas คือ Taste เนี่ยมันแปลว่ารสชาติเนาะ Atlas เนี่ยมันแปลว่าแผนที่นะครับ พอเข้าไปในเว็บไซต์ของอันนี้นะ Taste Atlas เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นรูปแผนที่และก็มีอาหารนะครับของแต่ละประเทศวางไว้อยู่นะครับ เจอก็เจอคำว่า trending foods นะครับ คืออาหารที่เป็นกระแสณเวลานี้ ก็มีแกงฮังเลอยู่ฮะนะนะครับ แล้วก็มีเอ่ออาหารจากประเทศอื่นๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ เนเธอร์แลนด์ รัสเซีย นะ อันสเปนก็มีนะครับ มันก็จะ อันนี้เขาเปิดเหมือนกับเป็นเว็บไซต์ที่รวมอาหารของทั่วโลกอะครับนะฮะว่าเหมือนกับ present ว่าในโลกนี้มีอย่าง แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมสนุกๆก็คือคนที่ไป เอ่อเป็นสมาชิกเว็บไซต์นี้เนี่ย ก็จะสามารถ โหวตได้เรทได้ว่าอาหารนี้ล้ำบ่ล้ำมากบ่มากเอียนะครับ ก็บ่แปลกใจละถ้าไอ้อันนะ ก็คือต้องไปซีเรียสอย่างกับมัน ต้องไปกึ้นอย่างนัก เพราะว่า มันเป็นการโหวตโดยสมาชิกเนาะ ซึ่งคนไทยเราก็จึงรู้จักเว็บไซต์นี้เตื้อนะครับ อาจจะเป็นคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งแน่นอนอาจจะเป็นฝั่งตะวันตก นะครับ ที่เปิ้นบาจะบ่เคยคุ้นเคยกับอาหารเมือง อาหารไทยบ้านเฮานะครับ ที่มีรสจัด เพราะบ้านเขากินจืดหรอนะครับ อย่างเฮาไปกินอาหารตะวันตกเนี่ย ถ้าเป็นตะวันตกแต๊ๆนะ มันจาง มันจืด แล้วก็มันมัน มันเลี่ยนนะครับ ก็บ่แปลกครับ ถ้าเปิ้นมากินบ้านเฮาเปิ้นอาจจะโอ้ยแกงนี่มันรสจัดอย่างใดฮู้แล้วหน้าตาก็บ่คุ้นเคยอ่ะบ่เคยหันเนี่ยก็เป็นธรรมดานะครับ ฉะนั้นก็บ่ต้องไปกึ๊ดอย่างนัก ก็ถือว่าเป็นการโหวตม่วนๆแล้วกันเฮาก็บ่ต้องไปเอ่อไปอย่างก็เหมือนกับว่าไปเป็นเดือดเป็นฮ้อนอ่ะนะครับ ถ้าเราอยากจะโหวตให้มันได้นักก็ต้องสมัครสมาชิกเนี่ยซึ่งมันก็บ่จำเป็นนะครับเราก็ปล่อยละไว้เถอะนะครับ ก็ดีเหมือนกัน คนทั้งโลกก็จะได้รู้จักว่า เออ ฮังเลนี่มันมีด้วยกะ มันเป็นอะไรอย่างฮะ มันเป็นจะได้ฮะ น่าสนใจเนอะเอกอะนะครับ ฉะนั้นก็ต้องไปกึ๊ดอย่างนักครับ ก็ทีนี้เนี่ยพอพูดถึงแกงฮังเลเนี่ยนะครับ ก็เรื่องเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จบไปเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นไม่ใช่เป็นแหล่งที่น่าเชื่อถืออย่าง แต่ว่าก็งงเหมือนกันว่าสำนักข่าวต่างๆ เอามาเล่นเอามาขยี้ข่าวเนี่ย ทั้งที่จริง ๆ แล้วเว็บไซต์นี่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นทางการหรือว่าเป็นอย่างจากเออหน่วยงานเนี่ยสักอย่างนะมันก็เป็นม่วนๆอ่ะแต่ทุกคนเอาไปแชร์กันนะครับ ทีนี้เพจตรงคนเมืองก็คนเมืองก็คือคนเหนือเนี่ยเนาะก็แชร์กันเรื่องของฮังเลละทีนี้ ก็เป็นข้อดีครับทำให้คนได้รู้จักแกงฮังเล หรือคนหลาย ๆ คนที่อาจจะเคยลองหรือเคยกินก็เกิดความสนใจว่าเออมันเป็นจะได้หาเนี่ยมันเป็นอย่างเปิ้นว่าแต่ก่อยนะครับ ก็เป็นโอกาสอันดีเหมือนกันนะครับ ส่วนความรู้ในเรื่องของแกงฮังเลนะครับ แกงฮังเลเนี่ยนะมันมีที่มาคือเป็นจากของพม่านะครับ เพราะว่าที่มาของคำว่าฮังเลแต๊ๆเนี่ยของภาษาพม่าคือฮินเล ก็เคยไปกินร้านอาหารอินเดียของของบ้านของเชียงใหม่นะครับมันจะมีร้านหนึ่งเปิ้นก็มีเมนูว่าฮินเลนะครับคำว่าฮินเลเนี่ยเป็นภาษาพม่าฮินแปลว่าแกงเลแปลว่าเนื้อสัตว์นะครับฉะนั้นแกงฮังเลเนี่ยมันก็จะ based on ไปด้วยเนื้อนะครับแล้วก็เป็นเนื้อติดมันตัวเพราะว่าเป็นอาหารทางภาคเหนือ กินเพื่อสร้างความอบอุ่นทางร่างกายนะครับอย่างแคว้นสิบสองปันนาเนี่ยในอดีตก็คือล้านนาเฮาเนี่ยนะครับก็ฮ้องว่าแกงฮินเลกะบางที่จะฮ้องว่าฮันเลกะนะครับแต่คนเมืองเฮาเนี่ยจะฮ้องว่าฮังเลนะครับทีนี้ครูโจโจ้ก็จะมาแชร์ว่าฮังเลเนี่ยของแต่ละจังหวัดเนาะของแต่ละจังหวัดมาเหมือนกันนะนะครับ สูตรเจียงใหม่แหมอย่าง สูตรลำปางแหมอย่าง สูตรแป้แหมอย่างมาเหมือนกัน บางจังหวัดสีออกแดงเนาะนะฮะเน้นสีแดง บางจังหวัดสีเหลืองนะฮะบางจังหวัดเน้นเปรี้ยวหวานนำนะบางจังหวัดจะ drop เปรี้ยวหวานลงนะครับ บางจังหวัดน้ำแกงแห้งนะครับ บางจังหวัดกินก็ไข่ต้มก็มี เออ น่ากะ มีสปะ ก็เป็นอย่างที่น่าสนใจนะครับสำหรับไข่ที่ เอ่ออยากจะลิ้มลองรสชาติของแกงฮังเลนะ ก็ลองมาไปแต่ละจังหวัดแล้วก็ลองจิมพอมาแอวเมืองเหนือแล้วก็ลองจิมเพราะว่าเออที่นี่รสอะไรอย่างที่ฮั่นรสอะไรอย่างรสจะใดอีนะก็น่าสนใจดีนะครับก็เป็นเสน่ห์เนาะถือว่าเป็นเสน่ห์ของอาหารเมืองบ้านเฮานะครับก็ถ้าไปกินตังภาคกลางนี่รสมันจะแหมอย่างมันค่อยมันจางไหมเหียมันจะได้หูเนาะมันขาดอย่างสักอย่างเนี่ยนะครับมันต้องมากินที่บ้านเฮาและถ้าดีสุดไปกินหมู่ของเจ้าบ้านเนาะเขาถึงว่ากันเราถ้ากับข้าวเมืองเนี่ยของลำนี่นะมันอยู่ตามงานวัดปะนะฮะงานวัดงานปอยปะนะครับต่างๆนี่นะเออเจ้าบ้านมาช่วยกันเนี่ยนะนะครับแต่จริงๆแล้วตามกาดนี่แหละครับไปกาดเลยครับกาดท้องถิ่นเนี่ยแหละครับนั่นแหละของจริงเลยนะครับรสชาติก็จะเข้มข้นนะครับเป็นตามของเอ่อพื้นเมืองเขานะครับทีนี้พออู้ถึงแกงฮังเลนะมันตึงมาต่อเนื่องกันคือแกงโฮะนะครับแกงโฮะนะครับก็คือคั่วโฮะเนี่ยนะครับสำหรับคนที่บ่เคยได้รู้จักเนาะคำว่าโฮะเนี่ยนะก็คือคือการเอามารวมกันเอามาสูนกันเอามารวมกันเนาะนะครับเอามารวมกันนะครับก็ถ้าเราได้แกงฮังเลสักสองวันสองวันสามวันเนี่ยนะสักกำก็คั่วโฮะจะโตยไปละนะครับเปิ้นก็จะเอาที่เหลือมาคั่วโฮะกันนะครับก็สำหรับคนภาคกลางก็ถ้าจะมาแอลตังเหนือไปลองชิมฮังเลแล้วก็ต้องชิมโฮะต่อนะครับชิมโคโฮะต่อเพราะแต่ละโฮะเนี่ยนะมันก็จะมีส่วนผสมมาเหมือนกันแต่ว่าเบสแล้วเนี่ยเบสจะต้องเป็นแกงฮังเลแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นเสน่ห์อาหารบ้านเฮานะครับอาหารบ้านเฮาอาหารเมืองบ้านเฮานะครับก็อยากจะฝากทุกท่านเนาะได้มาลิ้มลองส่วนตัวครูโจโจ้แล้วครูโจโจ้จะชอบแกงฮังเลแบบลำปางเออนะฮะเพราะว่าของลำปางเนี่ยมันจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานนำเออเปรี้ยวหวานนำกินก็เข้าจะลำคือไม่ใช่ว่าของเชียงใหม่หรือของที่อื่นบ่ลำนะก็ลำบ่เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะตัวเก่าคุ้นเคยเพราะว่าเวลาที่เวลาเป็นละอ่อนแล้วปิกบ้านปิกบ้านไปลำปางนะไปบ้านของของแม่เนี่ยนะครับป้าเนี่ยเป็นเป็นคนขายครัวกาดเนาะเป็นเป็นแม่ค้านะครับขายครัวกาดเปิ้ลก็จะขายแกงฮังเลเนี่ยและเวลาเฮาปิกไปลำปางอ่ะเปิ้ลก็จะเอาแกงฮังเลมาให้เฮากินนะครับเฮาก็ชอบรสชาติแบบนี้กินกับข้าวนึ่งล้ำนะครับกินกับข้าวเจ้าก็ล้ำเหมือนกันเวลากินกับข้าวเจ้านี่นะเอ่อความรู้สึกเนาะ feeling เนาะ feeling หรือว่ามันมัน look like อ่ะมันดูเหมือนกับกินแกงกะหรี่ญี่ปุ่นอ่ะนะครับเพียงแต่ว่ารสชาติมันต่างกันนะครับคือคือ texture มันก็คือน้ำแกงข้นๆน่ะนะครับอ่าแต่รสชาติมันจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับฉะนั้นก็ เอ่ออยากชวนชวนเนาะถ้าเกิดว่าไข่บ่เคยกินนะครับคนตั้งภาคกลางได้มาฟังก็เชิญชวนกันแล้วก็คนบ้านเฮาเองก็ลองไปจิ้มพอครับของแกงฮังเลจากจังหวัดอื่นๆเนี่ยว่าจังหวัดใกล้เคียงเขาเนี่ยมันเหมือนกันกับเฮาก็หรือแม้แต่คนละอำเภออาจจะต่างกันก็ได้นะนะฮะสูตรไผสูตรมันเนาะว่ากันมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นพอดแคสต์เอ่อที่อู้กำเมืองเป็นอันแรกเพราะว่าเอ่อลองอู้เป็นภาษาไทยแล้วมันมาถึงใจนะครับสำหรับเรื่องเมืองเมืองบ้านเฮาเนี่ยนะคออู้เป็นกำเมืองกำเตอะนะครับอันนี้ก็ฝากทุกท่านเนาะได้มาทำความรู้จักได้มานำเสนอได้มาแลกเปลี่ยนครับว่าตัวเก่าเป็นคนกินแกงเป็นคนมักแกงฮังเลนะครับเป็นคนมักแกงฮังเลนะก็เลยว่าเล่าสู่กันฟังว่าเออฮังเลแต่ละตีมันก็เหมือนกันเนอะนะครับส่วนที่มาที่ไปของเอ่อที่ว่าข่าวในวันนี้มันเกิดจากอย่างแล้วก็มีเว็บไซต์ที่ว่า ranking อันนั้นก็ต้องไปซีเรียสครับเพราะว่าเอ่อมันเป็นกิจกรรม ranking สนุกสนุกบ่ได้เนาะนะครับมันต้องไปขึ้นอย่างนักนะครับส่วนข่าวก็ก็แปลกใจว่า <laughs> อย่างถึงเอาเอาเรื่องนี้มาขยี้กันนะครับแต่ว่าโอเคก็ดีนะครับก็ทำให้คนได้รู้จักแกงฮังเลมากขึ้นมาแน่นะครับเพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยเปิ้นก็อันต่างจังหวัดเนาะเปิ้นก็จะกึดถึงข้าวซอยนะเวลามาตังเหนือนะนะครับอาจจะมีแกงฮังเลอยู่ในใจเปิ้นในอนาคตก็ได้ใครจะฮู้ไหมครับเพราะว่าบ่ฮบ่ลองก็บ่ฮู้เนาะเพราะลองแล้วติดใจจะมากก็ได้ไผไม่ฮู้นะครับหรืออาจจะมีเกิดการ feedback นะว่าเอ้ยมันไม่ถูกปากไม่อะไรอาจจะมีคนคิดค้นแกงฮังเลสูตรใหม่ที่มันถูกปากคนทั้งประเทศมากขึ้นก็ได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับทุกท่านเนาะวันนี้ก็ได้มาอู้กันนะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับเรื่องของแกงฮังเลนะครับก็ถ้าถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ฝาก subscribe นะครับเพื่อติดตามนะครับ Kru JOJO Talk Podcast ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนพบกันใหม่ Podcast ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ